จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะได้มีการน้อมนำหลักรัฐประศาสโนบายล้นเกล้ารัชกาลที่ หก ค่ะ สู่การนำมาปฏิบัติในพื้นที่ร่วมกับยุทธศาสตร์ในพระราชทานเข้าใจเข้าถึงพัฒนาทั้งนี้ก็เพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับพี่น้องประชาชน ในการสืบสานปณิธานความห่วงใยของสถาบันพระมหากษัตริย์ ผ่านกิจกรรมรายอกีตอหนึ่งร้อยปี หลักประศาสโนบายล้นเกล้ารัชกาลที่ หก น้อมนำสู่การปฏิบัติรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมได้จากรายงานค่ะ
อดีตประเทศไทยรวมทั้งพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ประสบกับปัญหาภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ เกิดขึ้นหลังจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ห่วงเวลาดังกล่าวนั้นชายแดนภาคใต้ นับว่าประสบกับปัญหาทั้งด้านคุณภาพชีวิตและมิติทางสังคม แต่ด้วยสายพระเนตรอันยาวไกลของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หก ที่ทรงเล็งเห็นสภาพปัญหา ทรงวางกรอบแนวทางการทำงาน การแก้ปัญหา และการบริหารจัดการพื้นที่ ด้วยหลักรัฐประศาสโนบาย หก ประการ ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือสอบต.ได้นำกรอบแนวทางดังกล่าวนี้ ร่วมกับยุทธศาสตร์พระราชทาน เข้าใจเข้าถึงพัฒนา เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ มาประยุกต์ใช้ในการขับเคลื่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การวางกรอบการพัฒนาเจ้าหน้าที่รัฐฝ่ายพลเรือน ทั้งบรรจุใหม่ และย้ายเข้ามาทำงานในพื้นที่ ส่งผลให้เจ้าหน้าที่รัฐทุกฝ่ายสามารถปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ สร้างสังคมพหุวัฒนธรรมอย่างสันติสุข ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของบุรพกษัตริย์ไทยทุกพระองค์ โดยเฉพาะพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงคุณูปการต่อจังหวัดชายแดนภาคใต้ ในการวางรากฐาน นำคนดีเข้ามาพัฒนา ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ จึงร่วมกับภาคีเครือข่าย จัดกิจกรรม รายอกีต่อ หนึ่งร้อย ปี หลักรัฐประศาสโนบายล้นเกล้ารัชกาลที่ หก น้อมนำสืบสานสู่การปฏิบัติ
เมื่อ หนึ่งร้อย ปีที่แล้วนะครับวันที่ หก กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ประเทศไทยหรือประสบนิกรนะครับได้รับพระราชทานหลักรัฐประศาสโนบาย หก ประการน้อมนำมาสู่การปฏิบัติในจังหวัดชายแดนภาคใต้วันนี้เป็นการจัดกิจกรรมเพื่อที่จะน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณนะครับของพระองค์ท่านที่ได้ทรงเล็งเห็นการไกลว่าการทำงานการปฏิบัติงานในท้องที่ของมณฑลปัตตานีณเวลานั้นพี่น้องประชาชนมีความหลากหลายทางเชื้อชาติศาสนาและวัฒนธรรมพระองค์ท่านก็ทรงมีพระราชหัตถเลขาเป็นพระราโชบายพระราชทานคำแนะนำไว้หกเรื่องเรื่องแรกก็น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับทางด้านส่งเสริมความเป็นอยู่ทางด้านอัตลักษณ์แต่เรื่องสำคัญที่สำคัญที่สุดก็คือประการที่ห้าการที่คัดคนมาทำงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ขอให้เฟ้นหาคนดี ซื่อสัตย์สุจริตมิใช่ส่งไปลงโทษเพราะว่าประพฤติไม่ดีหรือว่าเป็นคนเลว แล้วก็เมื่อส่งไปแล้วก็ต้องต้องมีการอบรมสั่งสอนขอให้ปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ไม่สร้างเงื่อนไข
รายอกีตอ หนึ่งร้อย ปีหลักรัฐประศาสโนบายล้นเกล้ารัชกาลที่ หก น้อมนำสืบสานสู่การปฏิบัติ โดยพลเอกเฉลิมชัยสิทธิสารองคมนตรี เดินทางมาเป็นประธานในพิธี พร้อมชมนิทรรศการ หนึ่งร้อย ปี หลักรัฐประศาสโนบายล้นเกล้ารัชกาลที่ หก น้อมนำสืบสานสู่การปฏิบัติ ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ยังเป็นการสร้างความตระหนักรู้ สร้างสำนึกการเป็นข้าราชการที่ดี ปลูกฝังเยาวชนผ่านกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์และไฮไลท์สำคัญ คือการร่วมกันร้องเพลงขวานไทยใจหนึ่งเดียว สร้างความรักความสามัคคี สำนึกรักในผืนแผ่นดินไทย
เราจัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณเพื่อสร้างการตระหนักรู้ของพี่น้องประชาชนทุกคนทำงานให้เต็มที่ให้สุดความสามารถเพื่อสร้างความสงบและสันติสุขให้เกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้จัดงานวันนี้เพื่อตอกย้ำให้คนในพื้นที่กิจกรรมเนี่ยสามเดือนก่อนหน้านี้ก็จัดงานกิจกรรมที่ศาลากลางจังหวัดแต่ในช่วงสัปดาห์นี้ก็มีการประกวดสุนทรพจน์มัธยมและอุดมศึกษาได้ประกวดสุนทรพจน์ในประเด็นเรื่องหนึ่งร้อยปีรัฐประศาสโนบายแผ่นดินใต้พัฒนาไปอย่างไรเรามีการประกวดอนาซิตของน้องๆมัธยมในเขตจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับร้อยปีรัฐประศาสโนบายแผ่นดินใต้พัฒนาการไปอย่างไรเรามีวงดนตรีออเคสตราเยาวชนเทศบาลนครยะลา บรรเลงเพลงพระราชนิพนธ์เพราะนั้นหนึ่งร้อยปีรัฐประศาสโนบายอยากย้ำเตือนอยากสร้างการตระหนักรู้พี่น้องประชาชน หากปฏิบัติตามนี้ได้ เราเชื่อว่าความขัดแย้งต่างๆในแผ่นดินใต้น่าจะได้คลี่คลายลงตรงไหนยังเป็นรูรั่วที่เรายังทำไม่สมบูรณ์เราจะต้องมาปรับปรุงแก้ไข
ตลอดหลายปีที่ผ่านมาทางหน่วยงานภาครัฐทุกหน่วยโดยเฉพาะสอบต.สนับสนุนการดำเนินชีวิตตามอัตลักษณ์และความเชื่อทุกเชื้อชาติศาสนาไม่เลือกปฏิบัติเพื่อให้ทุกคนรู้สึกภาคภูมิใจในความเป็นตัวตนของตัวเองส่วนใดที่ประชาชนยังคงรู้สึกไม่สบายใจก็พร้อมที่จะร่วมแก้ไขหรือหาแนวทางร่วมกันดำเนินงานเพื่อสร้างความมั่นคงสู่พื้นที่สันติสุขชายแดนภาคใต้นิฮัสซันสังกลอมถ่ายภาพณัฐยาสายวิริยะทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคใต้รายงานจากจังหวัดยะลา